สวัสดีค่ะช่อง Kids Snook มาแล้ว วันนี้นะคะเป็นคลิปที่หนูดีใจที่สุดเลยเพราะว่าเราจะมาเปิดโทรศัพท์พี่ตันกันนะคะที่เป็นโทรศัพท์พี่ตันนะคะ
อ้าวแล้วเดี๋ยวแล้วหนูไปเอาโทรศัพท์พี่ตันมาได้ยังไง
พี่ตันอาบน้ำอยู่ค่ะก็เลยไปหยิบมาเพราะว่าพี่ตันไม่เอาโทรศัพท์เข้าห้องน้ำค่ะ
คราวนี้เอามาดูเลยค่ะว่า ในโทรศัพท์พี่ตันมีความลับอะไรเอ่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีความลับอะไรที่เรายังไม่รู้ในโทรศัพท์พี่ตันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูนะคะนี่นะเป็นหน้าจอของพี่ตันใช่ไหม มีอะไรมั่ง
อันดับแรกก็จะมีเป็นอะไรก็ไม่รู้
โอ้ทำไมหน้าจอพี่ตันโทรอะไรแอปอะไรเยอะแยะเลยอะ
มีเฟซมีไลน์มี Free Fire TikTok นะคะ
มี TikTok ด้วย
เราอยากจะดู TikTok อะค่ะ
เข้าไปดูเลยค่ะ TikTok พี่ตันค่ะ
เข้าไปเลยนะคะ บอกเลยนะพี่ตันอะไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรเลย ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยเพราะว่าพี่ตันอะ เปิดมาก็มีผู้หญิงนะคะซึ่งพี่ตันไม่ได้กดแต่อาการดูกำลังติดตามนะ ก็มันจะมีผู้ชายอะ ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยเลื่อนไป อาจจะมีผู้หญิงซ่อนอยู่
เอาดูรูปดูในอัลบั้มรูปพี่ตันนี่ว่ามีอะไรมั่ง
อัลบั้มตรงไหน
กดเลื่อนหาไปเรื่อยๆสิ
ไปดูนะ
ว่าพี่ตันแอบมีรูปสาวๆหรือเปล่าใช่ไหม
ไม่มีน่ะดู
ไหนมีรูปอะไรมั่งเปิดดู
มีแต่ผู้ชายน่ะไม่มีเกมไม่มีอะไรเลยดูอะไรก็ไม่รู้
แล้วมีอะไรอีกคะ
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs>
มีเด็กมีโอ๊ย ไม่มีอะค่ะทุกคน
TikTok เหรอใน TikTok ในดู TikTok พี่ตันนี่มีอะไร
TikTok แบบเนี้ยมีเยอะมากเลยแต่ว่าพี่ตัน แต่ก็มีผู้หญิงอยู่นะ
มีอะไร <laughs>
ตลก
มีอะไรอีกไหม
ก็ไม่มี
เอาดู TikTok ไงก็เปิด TikTok ดูสิพี่ตันถ่าย TikTok อะไร
มีผู้หญิงแต่ว่าพี่ตันไม่ได้กดติดตามไม่ได้กดใจด้วย
เอากดดูใน TikTok พี่ตันนะ
TikTok พี่ตันไม่ได้ถ่ายอะไรเลย
เอ้า ไม่มีอัลบั้มอะไรเลยเหรอ
พี่ตันไม่ได้ถ่ายเฮ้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 ยกดถูกใจผู้หญิง ก็ถูกใจผู้หญิง เกิดเข้ามาใน ฉันนะแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะไปไหนเฮ้ย
มีผู้หญิงเต็มเลยอ่ะหนูไม่เห็น
ผู้หญิงอะไรไม่มี
เอ๊ะน่ากดใจผู้หญิง
แอบดูโทรศัพท์พี่ตัน
ไม่ได้ติดตามไป
มีอะไรไหมมีเหม็นมีอะไรเลย
พี่ตัน หนูเห็นนะแม่พี่ตันกดถูกใจผู้หญิงเต็มเลย
ฮะ TikTok เพื่อนใช่ไหม TikTok เพื่อนใช่ไหม
กดติดตามแต่ว่าไม่ได้กดถูกใจ
ไหนเอาพี่ตันเปิดพี่ตันเปิด
ไม่ได้กดติดตาม
ฮะ
ไม่ได้กดติดตาม
แค่กดใจ แค่กดใจ
เรากดอะไรอ่ะ
กดใจ
เออ
กดใจ
กดถูกใจเฉยๆไม่จะดูในโทรศัพท์พี่ตันมีอะไรเป็นความลับมีอะไรหรือเปล่า
นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ
ไม่ต้องมายุ่งนะ
ฮะ
ติดตามก็ไม่มีอะไร อย่า
เยอะมากเมื่อกี้
เหรอ
ไม่
เปิดเข้ามาพี่ตันขัดจังหวะ
แอบเห็นความลับพี่ตันใช่ไหม
มันจะมีแหละก็ใจเฉย ไม่ได้ก็ติดตาม
หนาพี่ตันค่ะ
ไปเลยไปอาบน้ำ
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราไปแล้วนะคะบ๊ายบา
อาบน้ำเสร็จแล้วไม่ใช่หรอ
ย
ยัง
แอบดูโทรศัพท์พี่ตันใช่ไหม
เต็มเลยอ่ะ
ไม่สำเร็จใช่ไหมพี่ตันมาจับพี่ตันมาเอาก่อนใช่ไหม
ใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ดูนอน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้า
พี่ตันอาบน้ำอีกเราจะไปดูกัน
ใช่แล้วค่ะเอาไว้ครั้งหน้านะคะ
หลบแอมเดินหลบหรอก